เฮ้ย
วันนี้ TENMANKAO Channel ขอนำเสนอ
ที่นี่มันที่ไหนวะเฮ้ย
ลุงพนา
เหมือนลุงคิดว่าลุงจะ
The Series Part ทู
ออกมาได้แล้วนะ จากไอ้หลุมนั่นน่ะเอ้ยหรือว่าไอ้หลุมนั่นมันเป็นหลุมปลอม ที่มันหลอกลุง เฮ้อเดี๋ยวสำรวจแป๊บ เฮ้ย ที่นี่มันเหมือนที่เก่าเลยนี่หว่า เอาตายแล้วไง ตายแล้วไง โอ้โห จบเลยจบเลย นั่นมันหลุมปลอม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนจะเห็นกระจกพิเศษ เอ๊ะ นี่มันเรสลี่นี่นะ ไอ hunter เรสลี่เอ้ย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 ไอเรสลี่ชนมันเลยเอ้ยมันต้องอ้าวเจ็บ ชูบูเจ็บใช่ไหมล่ะ เฮ้ยชูบู เธอแกล้งชูบูทำไม โอ้ยหมูฉัน วายชูบูเออลืมไป วันนี้เรามาเล่นกับน้องภูอีกแล้วนะ เล่นแล้วเล่นอีกนะ สนุกมากเลยเวลาเล่นกับน้องภูทีไรนึมันมันจริง ๆ เล่นทีไรมันชนะทุกทีเลยเออเออเออระวังนะ ระวังนะ โอ้นี่มัน นี่นี่ภูก็เป็นโม่แป้งเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ สู้ๆนะภูอ๋อ พูดไม่ทันขาดคำเลยเว้ย ภูลงมาช่วยแล้ว โอ้โอ้วิ่งผิดทางนิดหน่อย เออ ไอเรสลี่ วันนี้วันตายของแก แกจะต้องหมูโดนเดี๋ยวไม่ใช่ แกจะต้องโดนหมูฉันจัดการ เฮ้ย โอ้ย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 มันมันเสกกระจกเงาสะท้อนผีวิญญาณดูดเลือด เอออะไรวะ พูดอะไรของเราวะเนี่ย มันมันมันใช้ เออ เออเออยังไม่ได้ตั้งชื่อ ขอตั้งชื่อแป๊บหนึ่ง อ๋อแล้วตั้งชื่อได้แล้ว ชื่อว่ากระจกดูดวิญญาณแล้วกันเนาะคุณเรสลี่ โอ้ มันทำเป็นฟาด มันทำเป็นฟาด ฟาดฟาดพักฝักพาดฟักผัดผัก นี่ มันมันไม่หลุดอะ คือมันไม่หลุดอะ ขอโทษ มันไม่หลุดอะ จะทำยังไงดีวะอ้า เย็นฟาดผักพัก เอออะไรอะไรฟาดผักผักก็ไม่รู้ ลุยเลย เรสลี่วันนี้วันตายของแก ฉันจะช่วยผูโอ้เดี๋ยว มือมือ มาทำไมกันตั้งหลายตัวเนี่ยเว้ย เฮ้ย เดี๋ยว รอก่อนหนึ่งเออเออเออ ดีมากตีหมู ท้าย ฉันก็นึกว่ามันจะไปไล่ภูนะ แต่สุดท้ายมันก็มาไล่ฉันเนี่ย เออ มันตามหาฉันเห็นไหมเออเอออ้าว มันไปไล่ภูนี่ว่า อ้าว มันไม่ไล่ใคร อ๋อ มันไปไล่เพื่อน ต้องลงหมูก่อนไม่งั้นหมูหมด เฮ้ย ไอโม่แป้งมาหิวฉันดิ ดีมากโม่แป้ง ขอบคุณภูมากๆนะจะ I love you จุ๊บจุ๊บตุ้ย ไม่ใช่ เออใครกำลังโดนไล่นั่นน่ะ ฉันเห็นกระจกดูดวิญญาณ เนี่ยแล้วชอบเป็นอะไรกับดูดวิญญาณ ผักวิญญาณอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้สิ ช่างเถอะ เอ๊ะ ทำอะไรนะโอ้ปั่นไฟโอ้ไม่ใช่โอ้มันเอาบลิงค์มันเอาบลิงเก้มา เอออย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลยเออมันไปไล่ภูทำไม ภูทำอะไรผิด I can fly I can fly I can fly ลงหมูแป๊บเฮ้ยมาฮิวดิเฮ้ยไอฉุนกินฮิวฮิวรู้จักคำว่าฮิวไหมเออเออทำดีดีเฮ้ยฉุนกินมันจะมาแล้วเออดีมากรักษาทันเออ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 ตบมือให้ภูก่อนแบะแบะแบะอ้าวอ๋อลืมไปตัวละครชายไม่มีการตบมือนี่หว่าเอ้ยหลุมอยู่ตรงนี้หลุมอยู่ตรงนี้ ระวังนะภูมาดามเรสลี่จะมาเออมันมันมันตีอะไรวะ เออมันมาแล้วมันมาแล้วอ้าว มันอยู่ไหนวะอ๋ออ๋อมันอยู่ข้างหลังเออนี่ นี่นี่นี่หนีหนีแล้วขึ้นหมูขึ้นหมู อ่ะมันมันมันไม่ไล่เราอ่ะมันมันไม่ชอบเราอ่ะมันไปไล่ภูอ่ะ อาจจะมีความน่ารักเยอะโอ้โอ้ โอ้ยแหลกครับอืมเออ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 แหลก ลุงคิดว่าลุงตัดสินใจได้แล้วลุงควรจะหนีก่อนเพราะว่าเมื่อกี้คือมันแหลกแล้วมันวุ่นวายมากดิ เดี๋ยวรอให้ปิงมันดีขึ้นก่อนเอ้ยดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วโอเคดีขึ้นแล้ว ตายซะสุนกินตายซะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปช่วยนี่หว่าเขาเป็นคนดีต่อเราเราต้องไปช่วย มาช่วยแล้ว my friend my friend โอ้ยเห็นไหมยอมเสียสละขนาดไหนมาช่วยแล้ว my friend เออเอ๊ะเอ๊ะมันไปไล่ฉุนแล้วเราวิ่งแนวตรงอย่างนั้นคิดว่าจะรอดไหมคิดว่าจะรอดปะฮะฮะ ตายตายเหอะ มันลงห้อง วี ไอ พี ลาก่อนขอโทษนะฉุนกิน bye bye ไปเจอกันในสวรรค์นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ คือตอนเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าจะไปช่วยดีไหมเนี่ยประเด็นเนี่ย เออ เอ้ยมาดามเลสลี่มันอยู่ตรงนั้น ขี่ม้าจะดีไหมขี่หมีจะดีไหมขามาเอ้ยเฮ้ยมันมันใช้กระจกส่องวินเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่กระจกดูดวิญญาณเออ มันทำเป็นตีมันทำเป็นตรงมันทำเป็นตี วิ่งสวนผีไม่ได้อะเข้าใจไหมอะอืม มาดามเรสลี่เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันนะหือหือหน้าตาอย่างนี้แปลว่ามีประเด็นเหรอครับมีประเด็นเหรอครับเออเออเรสลี่ครับฮะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันไม่ยอมไปกินงานกินดองกับแกหรอกนะแก เจ้าสาวไม่สวยแกเจ้าสาวอัปลักษณ์ อ้าวมันไปไล่ภูเลยเนี่ยทีเนี้ยขอโทษ ขอโทษนะทำไมไม่มาไล่ฉันนะแค่ฉันมีหมูอ่ะ เอ้ย เห็นไหมยอมเสียสละโดนแทนเดี๋ยวแล้วมันตีข้ามมาได้ด้วยเหรอ ชาตินี้ก็เพิ่งรู้นี่แหละวันเนี้ย มาช่วยแล้ว ภูไปไหนเว้ลงหมูเอออยู่นั่นไม่น่าลงเลย เฮ้ยลืมอันอันนี้มันเป็นเป็นเครื่องจุดนี่หว่า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวส่งสัญญาณหมูป่าหมีป่าก่อน เอ๊ ผู้ลุกแล้ว เย่เย่ เย่เดี๋ยวใช่ลุกปะวะเฮ้ยไม่ได้ดู เดี๋ยว ใครจุดวะเออขอโทษนะไปช่วยไม่ทันจริงๆอะน้องภูหรือไม่ได้ไปช่วยก็ไม่รู้เนาะ รีบถอดรหัสก่อนเว้ย เราได้เสียน้องภูไปกินงานกินดองกับไอ้แม่เรสลี่แล้วอะ ฉันจะไปป่วนแม่เรสลี่คอยดูนะแกฉันจะฆ่าแกไอ้เรสลี่ไอ้มาดามเรสลี่เออมันมายังวะเอ๊ะ มันไม่มา มันงอนเราเหรอฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล งั้นจะไปแล้วนะถ้าไม่มาไปแล้วนะ งั้นไปแล้วนะบ๊ายบาย ช่วงสารแน ตอนนี้พี่ทรงกรด ถูกจ้อนจนจนมุมพี่ทรงกรดล้มแล้ว ยอมแพ้แล้วมันจบแล้ว